สวัสดีทุกคนด้วยโอ้ก็ผม ARTLOTSO ไอ้เหี้ยหันหน้ามามองกล้องไม่ได้ช่างแม่งเลย <laughs> ตอนนี้อยู่กับ map อะไรวะน้อง
Anime Battle Arena ครับหรือว่าเรียกย่อๆว่า ABA โอ้
หรือ ABA ไง ซึ่งแบบนี้เป็นแบบแนวต่อสู้มีตัวละครในอนิเมะมากมายนะซึ่งเป็นแบบที่ กูโคตรติดเลยใช่ไหมพี่
ใช่พวกเราโคตรติดเลยเราประชันฝีมือตลอดทุกวันเลย
มึงคิดว่าใครติดแบบนี้สุดวะ
ไม่น่าจะหนูเลยบอสไม่เชื่อบอสเลเวลหนูที่58เนี่ย
ไม่ <laughs> มึงดูเลยว่ามึงแต่มึงดูตัวละครกูดิ
อุ้ยบอสไม่ได้มาจากเลเวลบอส
กูทุ่มสุดตัวให้กับแบบนี้เว้ยต่อ
ตัวละครบอสอะ มันทุ่มเงินด้วย
<laughs> ลงทุนไง สร้างพื้นฐานไง
สร้างภูมิ
สร้างรากฐานไงน้อง จุดโดดแล้วเว้ยต่อแบบนี้มันแบบแนวต่อสู้นะเว้ย
<laughs> มาว่า
โชเนนจัมป์เราต้องสู้กันเอง โอ้ยไอ้เชี่ยหลังแหก เปรตเนี่ยจำ combo ไม่ได้ละแม่ง pistol โอ้ยหยุดดีเด้เว้ย ซาชิวแม่ง ซาชิวเหี้ยอะไรสัตว์
โอ้ย
ซาชิวเหี้ยอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยเราโตไอ้ต่อ เฮ้ย ต่อ
พี่ต่อลืมกดวิ่งว่ะ <laughs> กดชิป
ไอพีมัน โอ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
พีมโดนต่อเซิร์งแม่
มาพี่ต่อ
โดยต่อเซิร์งแน่เว้ย ไอ้สัตว์พี่ กันที่อะไรกันที่อะไร
โอ้
มาอยู่ว่าต่อหมัดปืนกล
เฮ้ยว่าแต่สกอร์หนูดำแล้วว่ะตอนนี้
หมัดปืนกลกูหมด ขวาสุก้า โอ้ยไอ้เหี้ยอุซุมุกิคอมโบ
เฮ้ยเรีย
เหี้ย
พี่ต่อวิ่งไม่กล้าวิ่งเข้าใส่
หยุดเล่นในเปรตนี่ทีงี้พี่มันสนุกนังไงวะ
สนุกดิ
ดูกี้อะไร
ไม่สนุกหนูไม่เล่นแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูคนอื่นก็เล่นไงแบบแล้วดูมึงเล่นเด ดูมึงเล่นเดเหี้ย
อันนี้เดี๋ยวใช้อันตีเสร็จเดี๋ยวหนูเปลี่ยนตัว
ทุเรศทุเรศมึงอะทุเรศที ไม่ต้องไปใช้แรงตีมึงอะหนวกหูไอ้สัตว์เสียงดัง เปรตมึงใช้กูเตะมึงออกจากห้องนะ
อ๋อเน็ต
มึงใช้กูเตะมึงออกจากห้องนะ
<laughs> เปลี่ยนไอ้เสียง โอ้แหลกแหลกมาก
ไม่ต้องใช้ไอ้สัตว์เตี่ย ไอ้เหี้ยเสียงแม่งดังกันเตี๋ยไอ้โต เสียงลูกผู้ชาย
อีนูมาร์กเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่คิดจะพูดหน่อยว่าเพื่อน
อ๋อเปลี่ยนไม่ได้โอ้ ลูกผู้ชายยังไม่พูดเลย
จะแรงหวัดอย่างเดียวเหรอวะ แล้วต่อ กูไม่ใช่นินจาชั้นสูงนะเว้ยกูไม่สามารถสื่อกับมึงได้ด้วยการแลกหมัดเว้ย ไอ้เหี้ยดิไอ้เพียนตีมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบอสแปลงร่างด้วย
เกียร์สองคือเกียร์สองต่างหากแต่เกียร์เหี้ยอะไรฟังมาจากไหนวะ
เกียร์สอง
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เกียร์สอง
ก็ตอนกูดูมันก็พูดแค่เกียร์สอง
โอ้ ย
เจส เหี้ยไงต่ออ่ะมึงเป็นเหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรกันนะสองตัวเลย
โอ้ ยแหลกมากแหลกมาก เปลี่ยนตัวดีกว่าให้ลุมเลยจะลุมเปล่ารู้ว่าลุมพี่ต่อ
ลมไปอะไรพี่ ลูกผู้ชายเขาไม่ลงกันหรอกเว้ย แต่โทษทีว่าลูกศักดิ์ศรีลูกผู้ชายกูทิ้งแม่งไปแล้ว
เฮ้ย
ถ้าต้องเจอกับมึงไอ้เหี้ย
โอ้โหตีเรา
สั่นอะไรวะจะโดนมาไหน ไอ้ตอมจะมาตีกูทำเหี้ยอะไร เอ้ย
จอห์นมาแล้วเฮ้ยจอห์นวิคคอมโบ
พี่เชื่อพี่
เฮ้ยคอมแบทไนท์
โอ้ยพี่
เฮ้ย
ไอพี่สวยแล้วพี่
มันแปลงร่างแล้วบอส
พี่ พี่ ช่วยกันช่วยกัน
โอ้โห เฮ้ยหนูเอาดราก้อนบอลมาดิ
ไอ้เหี้ยนี่ เปิดอติแล้วมันเก่งขนาดนี้เลยวะ
แต่ว่าเดี๋ยวหนูใช้ดราก้อนบอลนะไม่เก่งเลย
เอาเหี้ยอะไรมากันซุนโกคู
ไคโอเคน
เฮ้ยเหี้ยร่างแดงแล้วร่างแดง
เฮ้ ย เฮ้ย
เพื่อที่จุดเก้าหาง สัตว์อะไรโอจะโดมาใจ
โอ้
โอ้ยพี่เหี้ย
ต่อจากบอสต่อ
อะไรพี่อ่ะ
ตัวฟรีนะเนี่ยตัวฟรี
กูปากไปเลยเหี้ย
ตัวฟรีก็เจ๋งด้วยว่ะ
เหี้ยดีหน่อยกูไปพร้อมไงต่อ ใส่มึงเสียมากเลยพี่ เฮ้ยอะไรเหี้ยนี่ก็เล็งเลยกูเนาะ
แย่แล้ว โอ้
ลงมาดิพี่
โอ้
ลงมามึงลงมา มึงทุกตัวเลย กูลาดกูลาด
เฮ้ย มาปิดวาก่อนมาแล้ว
แล้วก็นี่อะไรไอ้สัตว์ เป็นแค่ชายใช้หมวกโง่ๆมาบาดกูนะแท้ เก่งๆมาจากไหนวะ
หมอโก้อะไร
คิดว่ามึงเก่งๆมาจากไหนวะ
ใจ โอ้โห สูงกับพันเลยเอ้า
ซูมีอะไร
เป็นดูใด เฮ้ยแย่แล้ว
จะโดยอะไร
โอ
จะโด้ยอะไร ป้าน กูใช้ป้านเมื่อกี้ ไอสัตว์อากาศหมดไอ้เหี้ย <laughs> ลำนี่อะไร ไอต่อมันเปิดหมดเก้าหางพี่ ป้าน
ลิสออน
พี่จะแตก ช่วยกัน
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
ไม่
คิวแม่งแหกปากที่กูตายเลย
โอ้ย
นี่พี่เจ็บไปดิเจ็บไปดิต่อกูให้มึงเลยเว้ยมึงกูให้มึงเลยกระทืบแม่งเลยกูให้คิวมึงเลย
อีกแล้วอ่ะ
เอามัน
เอาดีมาดิ
เราเริ่มเลยคณะต่อไปเอามันดิไปเอากูจะพี่เลยเดี๋ยวกูแปลงร่างซัดแม่ง
โอ้
เฮ้ยนี่กดสตีเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเจ็ด เอาทำไมมันไม่พุ่งวะเกม คิงคอบบ้า
เฮ้ยเกียร์ฟู
พี่เราไปพี่ต้องสู้กับมัน
เอาดิวัด อ่านเอาเลย เฮ้ยมันพุ่งหนี
รู้พี่รู้ว่ามึงจะทำอะไรพี่อะ
วัดสู้ได้ป่ะ เฮ้ยยิงดักทาง
อาการที่ไอ้ไม่ใช่สูตรกูสัตว์ แบ็คเมมบ้า
สายเวทคอมโบ สายเวทคอมโบ
ใส่เยอะนี่อะไร ใส่เยอะนี่อะไร
โอ้ยโอ้ย
แบ็คเมมเบอร์
อย่าแบ็คแกรมว่า เอา
หมดก๊อกแล้ว ฟิกเกอร์ เฮ้ย ป้องกันได้นะต่อเฮ้ยเชี่ยน่ากลัว โอ้ยไอ้เชี่ยนึกว่าจะจุกได้ ป้านว่ะอ้าว
นานีโมนานีโมวาไดเลเกดูดาเด
เฮ้ย สาสเก จะร้องไอ้เหี้ย
เสียงเลยเหี้ยเลย
เล่ไอ้เหี้ย โอ้ยเจ็บ ไฟอะไรไอ้สัตว์เขามีวิธีการกำหนดไฟมึงอะ มาใช้เหี้ย ไฟ
นั่นกันเลย
นารูโตะอยู่หลังอะ
โอ้ยชูริเคน
เฮ้ยแค่นี้อะไรสัตว์
ปินานีโม
สัตว์ทุกคนตัวจริงมันจะวิ่งมาใส่กูแล้ว ป้านวาลี่ เฮ้ย โอ้ยว่างไม่ทัน อย่ายื้อเวลาไว้ไม่ทัน
เฮ้ยแย่แล้ว
ปีล่างแดงกันมาอีกอะ
มันกลับมาอ่ะ ลังคง
ตัดขอศูนย์ ป้านวาลี่ โอ้โอ้ย ไม่ไหวนะเพื่อนน้องสาวของฉันอะ ปาน เออ
หนูว่าหนูต้องใช้ตัวนี้ดีกว่า
เอ้ยกูเป็นราชาคิวเพราะว่ามึงออกช่วยไม่ได้ เข้ามาให้หมดเลย
หนูว่าหนูหลุดเลย เอาพูดแล้วเนาะ
อืม อืม ไล่ลำมังกร
อยู่เอาไม้เฟนโอ้โห
อย่าร้องไอ้
อะไรนะคือมาหมู
เหี้ยเกิน อืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อืม ไล่ลำ
เปิดรังสีได้เก่ง
ไล่ลำ ด้วยเพลิงในใจของฉันอะ ช่วยมาเลยเจ้าลูกโชน
ไอ้บอลหรือว่าบอลต้องเจอตัวนี้ของหนูแล้ววะ
โอ้ย
เรียบร้อยเฮ้ยไม่เรียบร้อยวะ
ดักหน้า เออ ไอ้เหี้ย
บอลหนูว่าเราลืมอะไรนะบอลบอลที่แบบ
ลืมแล้ว
หนู ลืมถึงเวลาบอลว่าตอนนี้เราเล่นมา
เฮ้ย งั้นคงต้องเอาจริงแล้วล่ะพี่ก่อน
เป็นชั่วโมงกว่าแล้ว
ครั้งสุดท้ายพี่มาแล้ว
เรามาปิดเกมโอ้โห มาปิดเกมกัน
มินาโตะเล่นไงวะ
ต้องไล่แปะแล้วถึงจะเล่นได้
พี่มินาโตะเล่นไงกูลืม
ตบแปะช้าง หนูก็เล่นไม่เป็นนี่หนูเล่นไม่รู้
เอ้ยแม่งกันไอ้เหี้ยนี่
จำได้
ดาวกระจาย ไม่วิ่งไม่ค่อยเร็วเลยวะ ประกายแสงจริงมั้ยน่ะ โอ้ยสัตว์ประกายแสงแล้วปืน โชว์ดิวเคน
ใช้คาถาไม่เป็นเนาะ
โอ้ยโอ้ยมันจะใช้มือเลย ไปเลยลูกพ่อ
จิ้ม ไปเย่ละเย่ พี่คาฟอมันก่อน ลูกไม่ได้มาล้างแค้น พี่เย่ละ อุ้ยเย่แล้ว
ยิงไม่ถูกกันเลยยิงไม่ถูกกันเลยพี่
มันลุมไว้แย่แล้ว
ไอ้เฮียนี่รู้ทางอีก
ตีกันเองไหม
โอ้ยสัตว์โดนบอสสกิลอีก
ปามี
ปลาเฮียเลย โชลิเคนระยะไกล ทีนี้ก็เหลือมึงกับกูไล่ต่อ ศึกพ่อลูกอ่ะ
ไหนพ่อลูกใครชนะวะเฮ้ยแต่พ่อมันใกล้ตายเลย
อืม
เฮ้ย
พี่ห้ามยุ่งนี่คือศึกพ่อลูก
อิว
ห้ามยุ่งเว้ยพี่
ไหนที่พ่อลูกใครไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกัน
ดูไปเกียบๆซะจอห์นวิก ขอว้ามาหาหน่อย
ไอ้บอลหนูไม่ใช่จอห์นวิกเว้ยหนูคือจอห์นคอนเนอร์
จอห์นคน
หนูมาจากอนาคตด้วย ทำไมพ่อมันเหมือนจะหันมาตี
โอ้
ไอ้บอลราชามีได้แค่เพียงคนเดียว
อย่า เอาไอ้เหี้ยกดผิดกดว้าไปไหนเลย ไอ้เหี้ยบอก AFK
โอ้บอลกดหายไปเลย
ถือว่าจบสวยนะ
ไอ้บอลมา จบสวยอยู่บอลชนะลูกเลยอ่ะ
อ๋อลูกเองอะมึงอะโดน
เฮ้ย
มึงอะวีโอ้เอาตัวอะไรมาเล่นก็ไม่รู้แต่ก็โดนพลังมิตรภาพอะ
แห่งมิตรภาพรวมกู
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วย
จอห์นวิกแม่มาแล้ว
ตอนนี้ก็100กว่า sub แล้ว GOGO สู่500 sub มา
500 sub มีกิจกรรมให้ทำนะ500 sub
500 sub มีกิจกรรมไม่ทำ ศึก finale สุดไปเลยว่ะช่วงนี้เน็ตกูก็เริ่มดีขึ้นมามั่งแล้ว
กิจกรรม มีกิจกรรม
ก็ถือว่าเยี่ยม
ใช่
แล้วก็ยังลงคลิปก็ไอ้นี่ช้าอยู่ดี ก็กด sub กันหน่อยไปแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
ใช่ บ๊ายบาย บาย
ต่อเงียบทั้งคลิปเลย